คือทุกคนพูดถึง AI มากเป็น buzzword เนาะทุกเทคโนโลยีมี AI หมด แต่สิ่งที่สำคัญในธุรกิจหรือว่าใน digital marketer คือเรารู้หรือเปล่าว่าด้านหลังของ AI มันคืออะไร ด้านหลัง AI มันแค่เป็น statistics มันเป็นแค่ progressive regressions มันเป็นแค่ การสร้าง supervised learning หรือ unsupervised learning ต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือ บางครั้งอ่ะใน organization อ่ะอยากใช้ AI แต่อยากจะรู้ว่า why ทำไมต้องใช้ AI เอาจากรากฐานของ Data Foundation มาก่อน เช่นตอนนี้คุณมี Data พร้อมหรือยัง เพื่อที่ AI มันเรียนรู้ ตอนนี้คุณมีการเก็บ Behavioral Data หรือยัง ตอนนี้คุณมีการเก็บ User Data หรือยัง User Data Non-user Data เนาะ Product Category Data เนาะ หลังจากนั้นคุณได้มีการทำ statistic บางอย่าง กับมันแล้วหรือยัง อันเนี้ย มันก็เริ่มเป็น AI เล็กๆแล้วในองค์กรคุณ ถ้าสมมติคุณเริ่มทำสิ่งนี้ต่างๆ ไม่ต้องซื้อ MarTech ไม่ต้องซื้อเทคโนโลยีอะไรนะ แค่รู้ว่าตอนนี้ลูกค้าของคุณ มีความสนใจกับ product ของคุณใน category ของคุณนี้ขนาดไหน แค่นั้นก็เป็น AI ในองค์กรคุณได้แล้ว แค่นั้น เข้าใจลูกค้าก่อน